สวัสดีค่ะ วันนี้ตามรีวิวมานะคะ เราจะพามาที่ร้าน Plantnery Green cafe กันนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศข้างในว่าข้างในร้านของเขาสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นทางเข้าของ Plantnery Green cafe นะคะ บรรยากาศของที่ร้านก็จะเป็นสไตล์แบบธรรมชาตินะคะ ก็จะมีเสียงนก เหมาะสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่สไตล์แบบธรรมชาติ ชอบความร่มรื่นนะคะ อันนี้เป็นโซนด้านใน พอเราเปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอโซนของ ในโซนอาหาร ในโซนสั่งเครื่องดื่ม สั่งอาหาร ก็จะมีอาหารเช้า มีเค้กนะคะ เค้กเนี่ยมีราคาตั้งแต่ แปดสิบ กว่าบาทถึง ร้อย กว่าบาท ก็เค้กก็จะน่ากินนะคะ มีหลายอย่างให้เราเลือก แล้วก็อันนี้เป็นโซนด้านในห้องกระจกนะคะ เป็นโซนของห้องแอร์ ทีนี้เราจะเลือกนั่งข้างนอกกันค่ะ อันนี้เป็นโซนด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวรอบๆให้ดูค่ะ เขาก็จะจัดเป็นสวนสวยงามนะคะ คือบริเวณรอบๆเนี่ยจะเป็นที่นั่ง แล้วก็เขาจะมีที่นั่งด้านในด้วยนะคะ เป็นเราสามารถเดินเข้าไปทางเข้าตรงนี้ แล้วก็มันก็จะเป็นสวนด้านใน ก็จะมีโซนให้เรานั่งทั้งมุมตรงนี้ แล้วก็โซนด้านในที่เราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ ภายในบริเวณของสวนนะคะ เขาจะเปิดเป็นละอองน้ำให้คนที่เข้ามานั่งด้านในนะคะ อันนี้เป็นโซนของที่นั่ง วันนี้เราก็ได้ตามรีวิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติก็อย่าลืมมาที่ Plantnery Green cafe นะคะ